นี่ตอบไปครั้งที่แล้วมีประโยชน์หรือเปล่านะ จะมีคำถามเพิ่มด้วยวะเต้หน่อยนะ พี่เต้
โอ้โห
เฮ้ย พี่เต้
ว่าไงครับคุณ
ทำอะไรอยู่
ผมกำลังจะไปหาลูกค้าเนี่ยแล้วคุณเรียกผมมามีอะไรเนี่ย
อ๋อผมสงสัยจากคลิปครั้งที่แล้วพี่เราถ่ายกันไปอ่ะไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์บ้างหรือเปล่า
ครับ โอ้ยดีเลยลูกค้าชมมาเยอะมากครับเนี่ยจนทำให้ผมต้องไปหาลูกค้าอธิบายคำถามต่อไปเนี่ยคุณเนี่ยลูกค้าถามว่าไอตัวชิป
ครับ
LED ของเรา8เม็ดเนี่ยมันจะสู้กับเจ้าอื่นได้หรือเปล่าคุณ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ LED คลิปยิ่งเยอะยิ่งสว่างครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการถามมาตอบไปกับไทย Toshiba Lighting นะครับมาไขข้อสงสัยและให้สาระความรู้เรื่องหลอดไฟและความสว่างนะครับ
วันนี้มีคำถามจากทางบ้านอีกแล้วพี่
ใช่เมื่อกี้ที่คุณแพ็คพูดค้างเอาไว้ครับเรื่องเม็ด LED อ่ะที่บอกว่ายิ่งเยอะยิ่งสว่างแต่ไม่เสมอไป
ครับ ครับ
มันหมายความว่าไงคุณแพ็คอธิบายเรื่องเม็ด LED ฟังหน่อย
LED ก็คือ Light Emitting Diode นะครับชื่อภาษาอังกฤษมันหรือภาษาไทยก็คือไดโอดแสงครับมันจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับชนิดหนึ่งที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงซึ่ง
ครับ
LED ส่วนใหญ่ที่ใช้ในอุปกรณ์ส่องสว่างนะครับก็จะเป็นเม็ดชิป
ครับผม
หรือว่าเป็น SMD นี้นะครับ
คุณแพ็คครับเนี่ยเม็ด LED เนี่ยมันมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่เลยอ่ะมันแตกต่างกันยังไงอะครับ
สิ่งที่แตกต่างกันของ LED ครับที่เราเห็นได้ด้วยตานะครับก็จะเป็นขนาดยิ่งมีขนาดใหญ่มันก็จะบ่งบอกว่ามันสว่างมากหรือบางที LED ที่มีขนาดเท่ากันนะครับมันก็ความสว่างที่ต่างกันเหมือนกันหรือพูดง่ายๆก็คือ LED มีหลายรุ่นหลายรุ่นหลายประเภทซึ่งผู้ผลิตเขาก็ผลิตออกมาแบ่งเกรดแบ่งรุ่นชัดเจนแต่ละประเภทใช้สำหรับงานประเภทไหนก็ผู้ผลิตอุปกรณ์ส่องสว่างอย่างเช่นตัว LED cabinet หรือว่าจะเป็นฟลัดไลท์ตัวนี้ก็จะมีการดีไซน์แล้วก็ใช้ LED ที่แตกต่างกันออกไปเหมือนกันครับ
คุณแพ้ครับแล้วแบบนี้เนี่ยเวลาเราเลือกซื้อหลอดไฟเนี่ยหมายความว่าถ้าเราจะดูหลอดที่สว่างสว่างเนี่ยเราก็มาดูที่ตัวเม็ด
ครับ
LED เพียงอย่างเดียวแล้วเนาะก็คงต้องดูที่ค่าวัตต์ตามที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกันถูกไหมครับ
จริงก็ถูกครับแต่ว่าถูกไม่หมดจะยกตัวอย่างให้ดู
ครับผม
ยิ่งวัตต์สูงนะครับก็ยิ่งสว่างเหมือนกับหลอด2หลอดเนี่ยครับหลอดเล็ก4วัตต์หลอดใหญ่13วัตต์แน่นอนว่าหลอดใหญ่สว่างกว่าหลอดเล็กนะครับค่าวัตต์จริงๆแล้วมันบ่งบอกว่าหลอดนั้นใช้พลังงานไปเยอะเท่าไหร่ครับมันไม่ได้บ่งบอกถึงความสว่างค่าที่บ่งบอกถึงความสว่างจริงๆของหลอด LED นะครับเป็นค่าลูเมนครับ โดยปกติแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ Lighting หรืออุปกรณ์ส่องสว่างส่วนใหญ่จะมีค่าลูเมนเนี้ยบอกไว้ข้างกล่องครับค่านี้จะเป็นค่าที่บ่งบอกว่าหลอดไฟหลอดนั้นน่ะสว่างเท่าไหร่อย่าง2หลอดนี้นะครับหลอด4วัตต์จะสว่างอยู่ที่350ลูเมนครับแต่ว่าถ้าเป็นหลอด13วัตต์ก็จะสว่างอยู่ที่ 1,350 ลูเมนและอีกค่านะครับที่ไม่ได้อยู่บนผลิตภัณฑ์แต่ว่าเกี่ยวข้องกับตัวลูเมนแล้วก็วัตต์ก็คือจะเป็นค่าประสิทธิภาพของหลอดไฟครับซึ่งค่านั้นเราจะเรียกกันว่าประสิทธิภาพหรือว่าลูเมนต่อวัตต์นะครับ
เอาคุณแพ็คครับแล้วถ้าสมมติอย่างสินค้าที่บนกล่องมันไม่มีลูเมนต่อวัตต์บอกครับ
ครับ
เราจะดูที่ยังไงอย่างเช่น2ตัวเนี้ยจำนวนวัตต์นี่เท่ากันเลยนะ20วัตต์ตัวหนึ่ง 2,200 ลูเมนตัวหนึ่ง 1,600 ลูเมนเนี่ยเราจะหาค่านี้ยังไงครับ
ยากเลยครับเพียงแค่เรานำค่าลูเมนครับหารด้วยค่าวัตต์เราก็จะได้ค่าลูเมนต่อวัตต์ครับอย่างเช่นหลอด Toshiba หลอดแรกนะครับ LED Circular Lamp จะมีค่าวัตต์อยู่ที่ 20 วัตต์ แล้วก็ค่าลูเมนอยู่ที่ 1,600 ลูเมน ซึ่งก็จะได้ค่าลูเมนต่อวัตต์ก็คือ 1,600 หาร 20 ก็จะเท่ากับ 80 ลูเมนต่อวัตต์ ส่วนอีกหลอดนะครับ LED Circular Lamp เหมือนกัน จะมีขนาด 20 วัตต์ มีความสว่างอยู่ที่ 2,200 ลูเมน ซึ่งประสิทธิภาพของหลอดนี้ก็จะเท่ากับ 2,200 หารด้วย 20 วัตต์ ก็จะเป็น 110 ลูเมนต่อวัตต์ครับ เราก็จะเห็นว่า 2 หลอดนี้มีวัตต์เท่ากัน แต่ความสว่างต่างกันทำให้ประสิทธิภาพหรือว่าความคุ้มค่าในการใช้งานก็ต่างกันอย่างที่เราได้คำนวณให้ดูเมื่อกี้นะครับสรุปนะครับ เวลาเลือกซื้อหลอดไฟ ถ้าเรามองหาหลอดไฟที่สว่าง ให้เราดูที่ค่าลูเมนครับ ยิ่งลูเมนเยอะยิ่งสว่าง ถ้าเรามองหาหลอดไฟที่ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งาน ให้เรามองที่ค่าวัตต์ครับ ยิ่งวัตต์น้อย ยิ่งประหยัดส่วนถ้าเราจะมองหาหลอดไฟที่มีประสิทธิภาพ คุ้มค่ากับการใช้งาน คุ้มค่ากับค่าไฟที่เราเสียไป ให้เรามองที่ค่าลูเมนต่อวัตต์ครับ คือลูเมนหารด้วยวัตต์ครับ
เยี่ยมไปเลยนะครับคุณแพ็คทีนี้ก็ตอบคำถามลูกค้าได้แล้วนะครับว่าการเลือกซื้อ
ครับ
LED เนี่ยไม่ได้ดูแค่ที่จำนวนเม็ดอีกต่อไปนะครับเม็ดน้อยเม็ดมากอาจจะไม่สำคัญเท่ากับค่าความสว่างของตัวมันค่าลูเมนต่อวัตต์ที่มันคุ้มค่ามากกว่า
ครับ
นะครับหากผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ LED นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับคุณแพ็คจะช่วยกันตอบคำถามแบบนี้ให้นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต่อไปนะครับติดตามครั้งต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ครับ
ส่งวาร์ปผมกลับไปด้วยครับ
ผมว่าเป็นที่ไหนแล้ว
เอาคุณเรียกผมมาเนี่ยผมจะไปหาลูกค้า
ไปส่ง
คุณไปไหนอะ
เดินพี่
รถผมอะคุณเดี๋ยว